และตอนเช้านี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาเดินตลาดค่ะ ก็คือ Yobuko Morning Market นั่นเองค่ะ
เป่งจ้า
เป่งมากอืม อร่อยมากเต็มปากเต็มคำไม่คิดว่ามันจะหวานขนาดนี้อร่อยมาก อืม <laughs> รักตลาดซากะ
ตายแล้ว บุญของหนู
เราทำบุญมาร่วมกันค่ะ เย้
บุญของหนู อะไรค่ะ
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ซากะค่ะทุกคนอยู่แถวโยบุโกะที่เรามากินปลาหมึกเนาะในเทปที่แล้วและตอนเช้านี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาเดินตลาดก็คือ Yobuko Morning Market นั่นเองค่ะ ไม่เคยมาเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรก จะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรให้เรากินกันบ้างค่ะ เข้าไปจ้ะ และตอนนี้ค่ะเราแวะร้านแรกแล้ว stop แรกเราเห็นอะไรคะเห็นหอยเห็นหอยนางรมทุกคนฉันก็ถามว่าหอยนางรมแถวนี้ปะคะเขาบอกว่าใช่ของแถวนี้เลยกลับมาเช้าก็เลยโอเคสั่งหอยนางรมย่างค่ะ
เป่งจ้า
เป่งมาก อืม น้ำหวานมาก <laughs> เจี๊ยบเลยอ่ะกินแล้วนะคะอิตาดาคิมัส อืม อือหืออือหือมันอ้วนมากแล้วมันก็คือหวานเค็มอ่ะอร่อยมากเต็มปากเต็มคำไม่คิดว่ามันจะหวานขนาดนี้อร่อยมากเห็นตอนแรกเห็นย่างแค่สองสามตัวคิดว่าจะไม่ค่อยสดแม่จ๋าตึงมากกราบกราบความหวาน ต่อมาค่ะเป็นอิกะชูไมเพราะว่าเขตนี้เนาะโยบุโกะมันดังอิกะมันดังปลาหมึกอันนี้ก็คือชูไมแปลว่าขนมจีบอิกะชูไมคือขนมจีบปลาหมึกนั่นเองเสิร์ฟมากับซอสเปรี้ยวๆจ้ะมา ขนมจีบญี่ปุ่นจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแบบมีแป้งๆหั่นเล็กๆเล็กๆโรยข้างบนคือขนมจีบจ้ะ จิ้มมาจิ้มมาจ้ามาจ้ากัดให้ดูจ้ะ อร่อยนะมันมีความเป็นแบบเนื้อเนียนๆอ่ะขนมจีบที่เนี่ย มันมีความแป้งสับปลาหมึกสับที่ละเอียดมากๆเป็นเนื้อฟูๆนิ่มๆธรรมดาแต่เราอะชอบแบบไทยมากกว่าที่มันเป็นแบบกุ้งเป็นตอนๆอะชอบอะไรที่มันมี texture ให้เคี้ยวแหละบิมอะแต่ถ้าเกิดใครชอบสายนุ่มนวลก็คือต้องอย่างนี้ค่ะมันนุ่มจริง
Reaction พี่บิมเมื่อกี้มันทำให้เราต้องต้องไปสั่งมากินด้วย <laughs> เพราะว่าจริงๆเราไม่ใช่แฟนคลับหอยหอยนี้เท่าไหร่ แรง
หวานไหม
โอเค get แล้ว โอเค อร่อยจริง
หวานไหม
ดีเลยไม่คาวเลย ปกติเราไม่ชอบกินหอยนางรมเท่าไหร่ อันนี้ดีเลยตกใจนิดนึงอะ แล้วเราว่ามันคือการย่างเขาย่างอะไรเขาย่างสดๆเลยเหรอทำไมมันเค็มไง
เพราะตัวมันเค็มไง
มันอร่อยมากเลยอะมันอร่อยมากเลยอะ
บอกแล้วสิบตัวไม่เกินจริง
มันอร่อยมาก เพราะว่าของไทยมันไม่เค็มอย่างนี้ใช่ไหมคือของไทยเวลาเราไม่ชอบกินเราจะรู้สึกว่าแบบพอมันไม่มีรสชาติความอูมามิเลยเราไปกินกับซีฟู้ดเฉยๆก็เราไปกินอย่างอื่นก็ได้อะแต่อันนี้มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่อะทุกคนมันไม่ใช่ มันอร่อยจริงแบบสิบตัวไม่เกินจริง <laughs> สามารถไปสั่งได้อีก
และนี่คือซาซาเอะยากิค่ะหรือว่าหอยซาซาเอะย่างซึ่งคนคนนี้เป็นลูกรักพ็อกเก็ตแต่ฉันนะไม่เคยรอดแต่ว่าพออันนี้เห็นติดทะเลก็แบบเอ๊ะหรือจะรอดแต่คราวที่แล้วร้านที่ไปกับแมวก็ติดทะเลนะแต่ก็ต้องลองอะซึ่งร้านนี้นะคะมีหลายราคาตามไซส์เขาก็จะดูหอยอย่างมีคนญี่ปุ่นมาสั่งเลยว่าขอไซส์หอยห้าร้อยเยนเขาก็หาหาหาได้เลยเขาก็หาไซส์ห้าร้อยเยนให้กินเลยอืมเขาบอกห้าร้อยเยนก็อร่อยได้ค่ะ ซึ่งฉันน่ะจะไม่เก่งเพราะหอยนี่มันชอบขมแต่ที่คุณป้ามีวิธีการย่างที่ไม่เหมือนที่อื่นเขาจะแบบเอาขึ้นมาดูเอาขึ้นมาดูตลอดว่าได้หรือยัง ก็เลยคิดว่าอยากลอง อืมอืมไม่เหมือนที่เคยกินเนาะป้าย่างแห้งอะรอบเนี้ยตั้งใจแห้งฉันว่าเขาตั้งใจแห้งคือเขาดูจนกว่ามันจะแบบฟีบหมดอะรสชาติมันเลยเข้มข้นมากๆมีความมันความเค็มอยู่ข้างในหมดเลยเพราะว่าพอแบบกินแบบที่ย่างไม่แบบไม่แห้งขนาดเนี้ย หลายคนบอกกินยากเราเข้าใจมันจะหยืยๆหน่อยแต่อันเนี้ยเขาย่างให้มันแบบ firm อะพอกัดแล้วมันก็จะเด้งอย่างเดียวเลย texture เหมือนเป็นปลาหมึกที่เด้งแล้วก็มีรสชาติเค็มอยู่ข้างในแต่มันก็ยังมีความขมอยู่มันก็เลยไม่ถนัดแต่ถามว่าป้าย่างเก่งไหมว่าป้าย่างเก่งกินง่ายขึ้นเยอะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากกินมากก็คืออาวาบิจ้ะ เป็นผ้ารักเป๋าฮื้อทำไงไงนี่คือเป๋าฮื้อของหนูคือป้ามีถังเป๋าฮื้อเลยหนึ่งถังป้าบอกแถวนี้มีเยอะแล้วบางตัวตัวเท่านี้แต่คือป้าจะคิดราคาตามกรัม คือป้าจะเอาตัวเขาจะให้เราจิ้มแล้วเอาไปชั่งกรัมแล้วบอกว่าเนี่ยราคาเท่านี้เอาไหมอย่างเงี้ย เราเห็นตัวก็ตกใจอยู่ก็คือเกือบฝ่ามือน้องบิมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างตัวใหญ่ค่ะก็เลยอยากลองกินเป๋าฮื้อย่างสดดูมา อิตาดาคิมัสกับเป๋าฮื้อ อ๋อ บ้าบองเขาย่างกับเนยแล้ววิธีการย่างคือย่างแล้วก็ฝาปิดเพื่อให้มันยังคงความฉ่ำอยู่ดังนั้นเนื้อเป๋าฮื้อมันเลยมีทั้งความกรอบแล้วก็ฉ่ำอ่ะเราว่ามัน texture คนละแบบกับนึ่งที่โรงแรมเลยอะแล้วก็ texture คนละแบบกับสดอ่ะคือมันยังมีความกรุบของสดอยู่น้อยมากๆแต่มันเนื้อมันก็ยังแบบพอมันมีความกรุบของความแบบคล้ายๆซาชิมิเนาะแต่ตรงเนื้อมันกลายเป็นเนื้อแบบนึ่งแล้วอะมันมีความแบบเนียนและเด้งอะพอโอ้โหอยากจะกินโอ้โหอย่างเงี้ยลูกเพจบิ๊มกินแหลกเธอมาลองเธอจะต้องตกใจใน texture ว่าอร่อยสุด น้ำตาไหลอ่ะเนี่ย <laughs> แล้วมันมีความแบบหวานของเนื้อหอยเป๋าฮื้อที่ชัดด้วยแล้วหอมเนยแล้วก็ตัดเค็มจากโชยุที่เรากินเข้าไป เอ็ม วี พี อยากจะกินอีกลุงนี้สั่งตัวใหญ่ที่สุดอร่อยมาก <laughs> เนยดีมากด้วยอ่ะคือเป๋าฮื้อมันจะมีส่วนที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมส่วนที่เป็นแบบคล้ายๆแบบซับๆปากของมันที่มันดูดดูดทุกที่อ่ะตรงนั้นพอมาซับเนยเข้าไปอ่ะ ได้อยู่แม่ เดี๋ยวชิมส่วนที่เป็นตับให้ดู ส่วนตับที่มันซับเนยต้องดีอยู่แล้วปะตับมันมันเนยมันก็มันแล้วเค็มหน่อยๆ อร่อยมากฉันควรจะเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดของป้า
คือซาซาเอะเป็นหอยแบบหอยในความทรงจำวัยเด็กเราเว้ยเพราะเราเคยเห็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งปิ้งหอยเนี่ยเราอยากกินมาตลอดชีวิต <laughs> เพิ่งได้มากินตอนโตอ่านี่ไงเขาแงะออกมาให้เป็นงวงช้างงี้แล้วนะ
ซดน้ำก่อนไหม
ซดน้ำเลยเหรอ อืมโอ้เราชอบความขมนี้นะขมแบบมีมิติอะขมแบบขมอร่อยไม่ใช่ขมไม่อร่อย กินกันนะ อืม เราชอบพี่ไม่ชอบเหรอ
ชอบ
อันนี้อร่อยของเรา อร่อยอร่อยกว่า <laughs> อร่อยกว่าตลาดปลาที่ไหน
ก็เขาย่างเก่งเนาะ
ย่างเก่งแล้วหอยมันยังมีความหวานด้วยอ่ะมันเลย combo มันดีหมดเลยอ่ะเขาย่างดีอย่างที่พี่บิ๊มบอกมันเข้าเนื้อมากๆอ่ะแล้วมันก็พอมันแห้งใช่ป่ะความดึงความแบบความหยุ่ยๆมันหายหมดเลยอ่ะพอมันหยุ่ยมันหายมันก็อร่อยไงอืม ต่อไปค่ะจานนี้ทำให้พี่บิ๊มแบบไม่หยุดนะคะน้องอาวาบิ อร่อยกว่าที่โรงแรมจริงด้วย <laughs> ตอนอยู่โรงแรมเราจะมีความแบบมันอาจจะไม่มีเนยอันนี้มันมีเนยชัดอะอร่อยเนื้อดีมากเนื้ออย่างที่พี่บิ๊มบอกเลยคืออันนั้นอะสดก็คือกรอบเลยแล้วถ้าย่างนึ่งไฟมันก็จะเนียนเลยใช่ป่ะแต่อันนี้มันมีตรงกลางของตรงนั้นอะคือ มีส่วนที่กรอบแล้วก็มีส่วนที่เนียนนุ่มกัดเข้าไปก็คือโอ้แม่เจ้าแล้วเนยเวลามันมาเจอกับโชยุมันแบบ
happy ไหมคะตลาดนี้
ดีค่ะเฮ้ยสนุกนะ เราว่าเราชอบชอบเดินที่แบบเนี้ยกำลัง local และแบบคนไม่เบียดกันมากแล้วเซอร์ไพรส์ที่ร้านเล็กๆก็อร่อย
จริงๆร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่อยากจะมากินเนาะคือร้านที่ขายอิกะเซมเบ้แต่แบบเป็นหนวดปลาหมึก ซึ่งเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของแถวนี้ แล้วก็ป้ายดาราลายเซ็นป้ายลายเซ็นผู้มีชื่อเสียงมาเยี่ยมเยียนเยอะมาก แต่ว่าพอมาถึงปั๊บตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดเกือบสิบเอ็ดโมงร้านบอกว่าไม่ขายไปแล้วจ้าคือขายดีมากจ้าคือทุกวันนางจะทำเซมเบ้สดอะทุกคน ถ้าใครมาที่นี่แล้วได้กินแท็กมาที่ชื่อฉันได้ใน ไอ จี นะมาอวดว่าฉันได้กินจ้าแต่เธออดนะจ้าอย่างเงี้ยให้ฉันอิจฉาได้ค่ะแล้วบอกรีวิวด้วยรสชาติเป็นยังไงฉันอยากกินนะมากินเผื่อหน่อย ทุกคนคะและนี่คือเซตขนมของเราค่ะก็คือวิธีการกินนะคะคุณป้าบอกว่าอันดับที่หนึ่งกินขนมก่อนจ้ะเอาขนมเข้าปากจ้ะตัดเสร็จปั๊บ จิ้มค่ะ ซึ่งขนมปกติที่กินปกติมันจะค่อนข้างหวานเขาเลยให้กินกับชาที่ขมแล้วขนมก็อร่อยนัวเนียนหวานอร่อย วิธีการกินนะคะ ให้เอาอันที่มีลายเข้าตัวเองแล้วบอกจะได้ใช่ไหม แล้วก็ดูลายพินิจพิเคราะห์ถ้วยที่มันสวยงามหมุนหนึ่งหมุนสอง เอาลายหันเข้าฝั่งนี้แล้วก็จิบชาค่ะ
ชาจะเป็นขมๆมันๆทุกคน แต่ถ้าใครไม่กินขมอาจจะลำบาก แต่อันนี้เราว่าขมน้อยนะ เราใช้เวลาวิธีการซิปอะให้เอาฟองเข้าปากแล้วมันจะฟูๆในปาก อร่อยค่ะ แล้วเมื่อกี้แอบเหลือขนมไว้ในปาก แล้ว blend ให้มันเข้ากันก็คือพอดี ชานะคะ ตัวชาเขาเอามาจากเกียวโต แล้วตัวขนมเขารับมาจากร้านทำขนมที่เป็นขนมญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย แล้วว่ามันก็คืออร่อยลงตัวแหละ และถ้าเกิดใครเคยกินสิ่งนี้แล้วมันขมมากให้มาลองที่นี่แล้วว่าไม่ขมขนาดนั้นใช้ได้เลย ทุกคนคือเมื่อคืนฉันนะเห็นว่าตลาดนี้มันมีอุนิขาย แล้วก็มีคนได้อากาอุนิจากตลาดนี้ แต่ฉันก็เช็คชุนหรือว่าเช็คฤดูกาลว่าปกติอากาอุนิมันมาช่วงไหน ก็น่าจะมาเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยอ่ะคิดว่าบอกพอก็คงไม่มีหรอก ปรากฏแม่ปลายตลาดมีคุณยายคนนั้นอยู่จริงๆ แล้วคุณยายก็มีอากาอุนิพอก็บอกพี่บิมนั่นนั่นนั่นที่พี่ต้องการ ฉันก็วิ่งเข้ามาดูฉันก็บอกพอนี่มันคืออากาอุนิหรืออุนิแดงที่ฉันอยากได้จริงๆด้วย อุนิแดงนะคะเป็นอุนิที่หายากมากจริงๆตัวตัวขนน้องจะเป็นสีแดง แล้วป้ามีอยู่สามตัว ฉันถามป้าราคาเท่าไหร่อ่ะ ป้าขายตัวละสี่ร้อยเยน ฉันก็แบบป้าป้าสองสอง พอเห็นป้าแคะแล้วเนื้อมันเยอะ ฉันบอกป้าทั้งหมดที่ป้ามี เอามาป้าก็ทำหน้าแบบ โอ้โยคุชิริมาซะเนี่ยแบบเก่งนะเนี่ยฉันบอกใช่ นี่คิดในใจว่าศึกษามาจากบ้าน คิดว่าอย่างเดียวให้เจออากาอุนิกูจะเหมา เหมาจริงเหมาเลย สี่ร้อยเยนนี่เหมา แล้วป้าเขานอกจากอากาอุนิก็จะมีตัวมุราซากิ หรือว่าเป็นตัวมันเป็นสีม่วงเนาะ ฉันก็เลยสั่งมาชิมค่ะ แต่อากาอุนิที่เล็กมากๆแล้วเนื้อมันน้อยป้าบอกไม่คิดเงินพี่เลยใจดีปะทั้งหมดเนี้ยมันพันสองไอ้พันหนึ่งร้อยเยนค่ะ มากินแล้วนะคะอืม <laughs> ฉันรักตลาดซากะ มันเค็มก่อนแวบแรกเนาะเพราะมันแค่สด แต่แวบต่อมาทุกคนเบลลิงเข้าไป น้ำตาคลอเลยดูดิ หวานมาก อากาอุนิคือลูกรักของฉันมันหวานแบบหวานจริงจังอะขอกินเยอะๆหน่อยจะได้รับความมันเพราะชิ้นมันเล็กอะนะ มันมากๆแล้วหวานแบบ โอ้ขอโทษนะน้องน้องสดจริงอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเลยอร่อยมากต่อมามูราซากิค่ะมูราซากิที่ได้ก็ตัวเล็กนิดนึงก็หนึ่งคำหมดมูราซากิก็หวานพอมูราซากิคือมันมากมันแบบมันกว่าโอกะแต่ว่าอาจจะหวานไม่สู้โอกะอากะแต่ว่ามันมากมูราซากิก็อร่อยต่อมาต่อมาน้องอากะตัวเล็กเนี่ยอืมอืมหวานมากอาจจะมันไม่สู้จริงแต่หวานแบบความหวานชนะเลิศหวานก็มูราซากิมากแต่แค่ครีมมี่ไม่เท่าอาค่ะน้องพ็อกเก็ตครั้งแรกกับอากาอุนิค่ะ
ความ impact ของการ <chuckles> กินอูนิครั้งนี้ก็คือ ไม่เคยเห็นมันแบบ <chuckles> มาเป็นอย่างนี้แล้วก็แงะ <chuckles> แล้วก็แงะอีกทีแล้วก็มีคำขายของพี่บีมอีกหนึ่งตลบแต่น่ากินมาก อร่อย โชคดีไม่รู้จะพูดยังไง คือตอนแรกพวกเราจะเดินกลับแล้วเว้ย เพราะมันสุดตลาดแล้วจริงๆ แต่คือป้าเหมือนนั่งแบบมีแสงแล้วลงมา <laughs> พร้อม แล้วก็แบบ อันนี้คืออุนิปะอุนิปะอุนิปะอากาศวันนี้อร่อยมาก บรรยายไม่ถูกอะอร่อยอะคือเราว่ามันหวาน creamy มากๆ แล้วมันไม่มีความคาวเลย ไม่มีความคาวเลย แต่ว่ากินเข้าไปคำแรกมันจะเป็นความเค็มของน้ำทะเลนะ แต่พอหลังจากนั้น after taste ก็คือแบบ เหมือนมีคลื่นทะเล <laughs> อร่อยมาก
อ่ะลองมูราสกิ
ไม่เหมือนกันเลย อันนั้นหวานนวลนะ อันนี้หวานแหลมอะรสชาติมัน sharp กว่า อากาศมันจะนุ่มนวลกว่า กินอีกชิ้นนะ นี่คืออะไรอะมูราสกิเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยมูราสกิมีความขมด้วยนิดนึงปะเฮ้ยแต่ชิ้นเมื่อกี้อร่อยมากเลยพี่บิ๊มเหมือนเรากินชิ้นที่อร่อยที่สุดไปอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีมันมีดำๆตรงเนี้ย อะไรไม่รู้อร่อยมากเลยอะมันมีความแบบปลาแรมหวานนิดนึงอะหวานเลยอะอันเนี้ยมันคนละกระดองกับเมื่อกี้มันคนละกระดองกับตัวกลางอะแต่ยังรู้สึกว่าอากาศอร่อยสุดอยู่ตายแล้ว บุญของหนู
เราทำบุญมาร่วมกันค่ะ เย้
บุญของหนู อะไรค่ะ
ทุกคนรู้หรือไม่เวลาอูนิแพ็คใส่กล่องจะต้องมีการใส่เมียวบัง แต่ก็แน่นอนอาจจะมีแบรนด์ที่ไม่ใส่เมียวบังก็มี เมียวบังคืออะไรคะ เมียวบังคือสารกันบูดค่ะ เพื่อให้น้องแบบคงสภาพได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย แต่ยังไงอูนิก็จะมีระยะเวลาของมัน ถ้าเกิดนานเกินไปน้องก็จะเริ่มเละแหละ แต่สิ่งนี้คืออูนิแคะสดแม่ และอูนิแคะสดก็จะมีรสชาติตามแบบตัวแหละ แล้วแต่บุญแต่กรรมทุกคนที่ทำ ถ้าบุญดีก็จะได้หวานมาก ซึ่งเมื่อกี้พ็อกเก็ตบอกมีตัวหนึ่งที่หน้าตาไม่ดีเลยแต่หวานมาก ฉันก็เลยขอลองกินค่ะ อิตาดาคิมัส
ใช่ไหม
หวานจริง เป็นมูราสกิที่หวานมาก ตัวกลางยังไม่ได้ชิม ขอชิมตัวกลางด้วย ตัวกลางคนสวยขา ตัวกลางคือตรงตามสเปคมูราสกิ โอ้ตัวกลางก็หวาน แต่ว่าฉันว่าตัวกลาง creamy มากกว่า creamy เด่น อร่อยมาก ฉันก็ถามป้าว่านี่คืออุนิจากแถวนี้หรือเปล่า ป้าบอกใช่สิ สามีเนี่ยไปเอามาตอนเช้าเนี่ย แล้วทุกคนก็จะได้กินตอนนี้แหละ ยังไงก็มาอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ ตลาดนี้มีของอร่อยฉันชอบ จุดเด่นตั้งแต่อุนิดีมาก จุดเด่นฉันว่าที่เนี่ยตลาดร้านน้อยจริงๆ แต่อร่อยทุกร้านจริงๆ และสดทุกร้านจริงๆ ดังนั้นใครมาซากะป้ายยาตลาดนี้มากว่าห้ามพลาดเธอตื่นเถอะ มันยังอยู่ถึงตอนเที่ยงอ่ะ ตื่นสายก็ก็ได้อ่ะแต่ว่าร้านเซมเบ้ก็จะหมดไง <laughs> ก็ตื่นสาย ก็ลองคำนวณดูค่ะ ถ้าอยากกินเซมเบ้ก็มาเช้าหน่อยค่ะ ส่วนของแห้งที่ซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ ฉันชอบสิ่งนี้ อิกะพีนัตสึที่มันขายในห้างอ่ะ นึกออกไหมทุกคนที่เป็นถุงแบบในดองกี้ใดๆ แต่เขาบอกอันนี้เขาจิทากุเซหรือว่าเขาทำเอง ฉันก็เลยสติหลุดพอเขาบอกเขาทำเอง ฉันก็แบบสั่งค่ะ ที่นี่ปลาหมึกมันดังใช่ไหมถ้าเขาทำก็ต้องอร่อยค่ะ ฉันก็เลยอ่ะสั่งค่ะมามา อันนี้สองกระปุกสามร้อยเยนค่ะ อืม อร่อย อยู่กันในเลิฟเอ็ดพ็อกเค็ม เค็มกว่าในห้างขาย แล้วก็เปลือกอะข้างนอกปกติในห้างมันจะบางๆใช่ป่ะ อันนี้เปลือกจะหนา อิกะเซมเบ้ กินแล้วนะคะ
แล้วว่าสิ่งนี้คือกลิ่นกลิ่นซีฟู้ดมันชัดมากๆ แล้วก็ texture ข้างในมันจะมีความเป็นชิ้นๆอยู่ คือปกติเซมเบ้เนาะ บางตัวถ้าเกิดมันมีตัวชิ้นๆปลาหมึกอยู่อันนั้นมันจะกรุบและมี texture แหละ อันนี้ก็คล้ายๆแบบนั้น คือเหมือนกับเขาหั่นปลาหมึกเป็นชิ้นๆที่ค่อนข้างแบบเป็น chunk อะพอเราเคี้ยวก็จะมีรู้สึกกรุบๆข้างในอยู่ ไม่ได้พองๆธรรมดา ก็เลยคิดว่าอร่อยดี ก็กินเล่นได้อะ ทุกคน ทุกคนในตลาดอะแม้จะดูบ้านๆอย่างนั้น แต่ว่าร้านกาแฟเขาก็คือ chic chic อยู่นะ และเราสั่งโดยไม่คาดหวังคือ ice lemon tea เลมอนมาครึ่งลูกแม่ สะใจมากดูดิ แล้วเป็นแบบหวานน้อยอะพิมพ์ให้ดู เนี่ย ดีมากๆ ชอบมาก มันไม่แค่ความแบบฝาดชาแล้วก็เปรี้ยวหวานอ่อนๆ แล้วก็สดชื่นแต่กลิ่นของเลมอนที่ใส่เข้าไปแบบเลมอนจริงๆ เลมอนตะโกน ต่อมาพุดดิ้ง แค่หาของหวานกินไม่มีอะไร เขาเขียนหน้าตู้ว่ารสชาติซอสจะขมหน่อย เป็นรสชาติของผู้ใหญ่ ฉันก็เอ้ยฉันโตแล้ว ฉันกินได้ <laughs> ขอชิมหน่อยนะคะ อืมอืมไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เราว่าเป็นความ creamy แล้วก็อาจจะไม่ได้ข้นคลัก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 แบบที่ชอบ แต่ว่าอันนี้ก็กลาง คือไม่อ่อนอะไม่ light แน่ๆ มีความ creamy และความมันอยู่ แล้วก็จริงซอสเขาคาราเมลเขามีความขม แต่ตอนแรกคิดว่าจะขมกว่านี้นะคะ ก็ถือเป็นรสชาติที่เห็นว่าวัยยี่สิบบ้านเราก็กินได้ มันไม่ได้ขมขนาดนั้นอะมันแค่ขมอ่อนๆ แล้วก็หอม คาราเมลอร่อยเลยตอนแรกเห็นรูอากาศข้างๆเยอะๆ คิดว่ามันจะเนื้อไม่เนียนอะไม่ไม่ไม่น้องก็ถือว่าเนื้อเนียนใช้ได้เลยดี เป็นการปิดตลาด Yobuko Morning Market ที่ดีค่ะทุกคนค่ะ ตาม plan นี้เลยนะ ถือว่าก๊อปได้เลย เอายกให้เลย เพราะว่าสดทุกร้านไม่ได้กินกับพ็อกเก็ตกับวู้ว้าววู้ว้าววู้ว้าว คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบน่าประทับจิตประทับใจขนาดเนี้ย แต่อันนี้คือแบบ
ตอนแรกจะอยู่สิบนาทีด้วยซ้ำ
ใช่ตอนแรกพวกเรากะว่าอ่ะเพราะขำๆนะเขาบอกว่าตลาดเดือนห้าทีก็เสร็จห้าทีไม่มีอยู่จริง <laughs> แวะทุก stop เพราะมันสดจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็เก็บจากตรงเนี้ย มาทำให้กินอ่ะ คือตัวส่วนตัวเป็นคนถูกจริตการปรุงธรรมชาติอยู่แล้ว คือกินรสชาติของ ingredient อ่ะถึงชอบ พี่ก็เลย happy กับตลาดนี้มากค่ะ ดังนั้นใครมาซากะซาใจค่ะ ก็สามารถแวะมาโยบุโกะได้นะคะ แล้วว่ามันเป็นที่ที่ดี ฉันประทับใจโยบุโกะนะ และตอนนี้ค่ะ เราจะไปขอถ่ายรูปเล่นที่เขาเรียกว่าเป็นซากุระ Tunnel อะแถวๆเลยไปหน่อยชั่วโมงหนึ่งแล้วขับรถไปไปแอบดูวิวกันเรากัน แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะมุ่งหน้าสู่ฟุกุโอกะแล้วจ้า ไปฟุกุโอกะครับ สวยเนาะพ็อกเก
สวย็มากๆค่ะ
ต
ทุกคนอยากให้มาจริงๆ ถ้าใครมาซากะแถบนี้หรือขับรถมาก็แวะมา แต่จริงๆเป็นสถานีรถไฟนะ ลอง search ดูว่าจะมาที่นี่ได้ยังไง
โอ้ พ็อกเก็ตจ้ะไปจะหนาวเนาะพ็อกเก็ตจะอยู่ไหมจ๊ะ ตอนนี้ขี้มูกเต็มจมูกไปหมด
เขาก็ยังขยับอยู่เลยพ่อ พ่อ น้องถูกตัดไปแล้วน้องเหลือครึ่งนึงยังขยับอยู่เลยอ่ะ
ไหนไหน
นี่นี่ดูดิ นี่ดูดิ
ขยับตรงไหนอะ
นี่ ขนมันขยับยังไม่เห็นเหรอ เห็นว่าขึ้นลงขึ้นลงไม่เห็นเหรอ
<gasps> เห็นแล้วเห็นแล้ว
จริงๆร้านนี้มีปลิงสดด้วยนะแม่แต่ป้าเขาบอกหนูบอกว่าแบบเคยกินไหมถ้าไม่เคยกินไม่อยากให้กินเพราะเขาคิดว่ามันมีกลิ่นที่คนทั่วไปน่าจะไม่ไหวฉันก็เลยยังไม่ได้ลองใครมาแล้วได้ลองปลิงสดแท็กมาได้ค่ะหนูก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเพราะตัวมันใหญ่มากป้ากลัวกินไม่หมดคนญี่ปุ่นเขาจะมีค่อนข้างซีเรียสเรื่อง food waste นิดนึงก็เลยเอออยากก็แดะเดี๋ยวรอคนเยอะๆก่อนค่อยมาลอง ตอนนี้ไปต่อจ้ะ